1. เมื่อรู้ว่าความสามารถคุณมีมากกว่าบริษัทองค์กรจะจ่ายคุณไหว พูดง่ายๆ เก่งกว่าเงินเดือนที่คุณได้ แต่ข้อนี้ต้องดูดีๆนะ ต้องไม่หลอกตัวเองนะ ต้องใช้ผลงานเป็นตัวชี้วัดว่าคุณเจ๋งจริงๆ 2. เมื่อคุณมีประสบการณ์ มีทักษะ มีความรู้ เชี่ยวชาญ เป็นมืออาชีพในด้านนั้นจริงๆ อย่างน้อยต้องติด1 ใน 10 ของจังหวัด ถ้านึกถึงเรื่องนี้ต้องมีชื่อคุณ 3. เมื่อมีเป้าหมาย มีไอเดียที่ชัดพอ และมีความปรารถนากระหายที่อยากจะทำมันจริงๆ และบ้า หมกมุ่น อยู่กับมันได้นานๆ 4. เมื่อมีเงินทุน เงินทุนมาได้จากหลายทาง กู้ เงินเก็บ อะไรก็ตาม ต้องขับเคลื่อนด้วยเงินทุนทั้งนั้น ผมแนะนำใช้เงิน 30% จากเงินที่มีลงทุน อย่าใช้ทั้งหมดมาลงเด็ดขาด คุณจะทำธุรกิจด้วยความเครียดกดดัน 5. เมื่อคุณมีแผนธุรกิจที่ดี การทำธุรกิจเหมือนการเดินทาง จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งต้องวางแผน เส้นทางที่จะไปไปกี่วัน พักที่ไหน มีงบเท่าไหร่ จะต้องผ่านเจออะไรบ้าง 6. อย่าเพิ่งออกมา 100% ค่อยๆออกมาทีละก้าวสำหรับมือใหม่ บางอาชีพลองรับจ็อบก่อน ทำหลังเลิกงาน ค่อยๆเก็บผลงาน สร้างชื่อเสียงก่อน ผลงาน ชื่อเสียง ประสบการณ์ นี่แหละชี้วัดอนาคตได้เลย 7. เมื่อรายได้โปรเจกต์ใหม่แซงเงินเดือน 3 เท่าสม่ำเสมอ ประมาณ 6 เดือนถึง 1 ปี ค่อยลาออกและมาลุย 100% ก็ไม่สาย ให้เวลาให้โอกาสตัวเองไปในตัว 8. บางอาชีพที่เราเลือกเดิน มันต้องแลก ต้องวัด ทำสองอย่างพร้อมกันไม่ได้ ต้องเลือกอย่างเดียว ให้คิดทบทวน บวกลบในหลาย ๆ มุมอย่างรอบคอบ เช่น จะลาออกตอนอายุ 40 ถ้ามันไม่สำเร็จ เราจะหางานทำได้ง่าย ๆ ไหม อันนี้อยู่ที่บุคคล อยู่ที่แต่ละคน 9. จะทำอะไรก็ตาม แม่งมีคนทำหมดแล้ว ต่อให้คุณคิดสิ่งใหม่ได้เป็นคนแรก ถ้าเสือกสำเร็จ ดัง ปัง ไม่เกิน 3 เดือนแม่งก็จะมีคนกอบอยู่ดี ดังนั้น สิ่งที่ผมจะแนะนำได้คือ โฟกัสลูกค้า ไม่ใช่โฟกัสที่คู่แข่ง 10. จุดที่ยากที่สุด คือจุดที่ต้องเลือกระหว่างปัจจุบันที่ได้แน่ ๆ กับอนาคตที่ยังไม่รู้จะเป็นยังไง อันนี้ยาก อันนี้เป็นสิ่งที่หลายคนปิด ผมจะแนะนำว่า คุณครับ คุณไม่ยอมเหนื่อยสู้เพื่ออนาคตของคุณ สุดท้ายคุณก็ต้องเหนื่อยเป็นลูกจ้างอยู่ดี สุดท้ายนี้ ผมจะบอกว่า ความกลัวที่แท้จริง เกิดจากความไม่รู้จริง ไม่เข้าใจจริง ๆ เหมือนบางคนกลัวน้ำเพราะว่าว่ายน้ำไม่เป็น กลัวไม่รู้ว่าใต้น้ำมีอะไร ส่วนความเสี่ยงที่แท้จริง คือการทำอะไรโดยที่เราไม่รู้จริง ไม่ถนัด ไม่ชำนาญ ไม่เก่งพอ นั่นต่างหากความเสี่ยงที่แท้จริง ไม่รู้เรื่องหุ้น รู้ก็รู้แค่หางลูกอ๊อด มี100 ล้านก็หมด อย่าไปเชื่อคำคมไลฟ์โค้ชแม่งเยอะ เรื่องการลาออกมาทำธุรกิจ ฟังเป็นแรงบันดาลใจพอ ให้สำรวจที่ตัวเรา ดูทักษะ ประสบการณ์ ดูความสามารถที่ตัวเราเป็นหลัก เห็นโอกาส มีความรู้ มีความชำนาญ มีทักษะ มีแผน มีทุน ค่อยลาออก เป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ แชร์เก็บไว้ แชร์ให้คนที่คุณรักอ่าน สิริทัศน์สมเสงี่ยม บทความนี้เขียนเมื่อวันที่ 24 มิถุนายน เวลา 14:24 นาที